สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับ เราจะมาเช็คยอดเงินบัตรคนจนเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยอดเงินรวม สองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท ที่กระทรวงการคลังจะโอนเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนตามกรอบเวลาที่กำหนด ภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ เป็นรอบสุดท้ายที่จะได้รับวงเงินย้อนหลังด้วยนะครับ ส่วนหลังจากนั้นคือถ้าเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาก็จะเป็นรอบที่ห้านะครับ ก็จะไม่มีเงินย้อนย้อนหลังให้แล้วนะครับ บัตรคนจนเดือนกรกฎาเนี่ยมีวงเงินกี่บาท และก็มีอะไรบ้างนะครับ ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราดูเลยครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีเงินโอนเข้า หนึ่งก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคละ สามร้อย บาทนะครับ สองก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังนะครับ สำหรับคนที่ยืนยันตัวตนในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็จะได้รับวงเงินของเดือนเมษาถึงเดือนกรกฎาคมทบไปอีกนะครับ เป็นวงเงิน เก้าร้อย บาทนะครับ สามก็คือวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ สี่ก็คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อสามเดือนครับ แปดสิบ บาทต่อสามเดือน ไม่ใช่ แปดสิบ บาทต่อเดือนครับ ต่อไปนะครับก็ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ จะมีเงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท จะต้องเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีบัตรประจำตัวผู้พิการและได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ด้วยนะครับ คือต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธกส ยืนยันตัวตนก่อนถึงจะได้รับสิทธิ์นะครับ จะมีการแบ่งจ่ายดังนี้นะครับ แปดร้อย บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันที่ สิบ ของเดือน และเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท โอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะเข้าบัญชีเงินฝากที่ผูกพร้อมเพย์ไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของวันที่ ยี่สิบ นะครับ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนครับ เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ เงื่อนไข ก็มีดังนี้นะครับ ใครที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท จะได้รับเงินสนับสนุนค่าไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ต่อครัวเรือนต่อเดือน ต่อไปเป็นส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ ภายใต้เงื่อนไขดังนี้ ใช้น้ำประปา ใช้เกินหนึ่งร้อยบาท แต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้า เราก็จะได้รับหนึ่งร้อยบาทที่เหลือจ่ายเอง ถ้าเกินสามร้อยสิบห้าบาท ก็ต้องจ่ายเองทั้งหมดนะครับ ก็ลองไปเช็คกันดูครับว่ามียอดเงินเข้ามาตามนี้หรือเปล่าครับ ยอดรวมทั้งหมดก็ สองพันหกร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ